ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมผู้ชงศรีอ่วมนะครับ จากศูนย์ความปลอดภัยชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมจุฬานะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ ก็คือเครื่องเทอร์โมสแกนนะครับ ก็คือเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบเป็นการสแกนนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยจะแสดงภาพออกมาเป็นสีนะครับ ว่าเป็นโทนสีสีร้อนสีเย็นนะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับ เหมาะสำหรับการใช้วัดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ต้องการเข้าไปสัมผัสนะครับ เป็นการวัดแบบ เน้นความปลอดภัยของตัวผู้วัดนะครับ แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าสิ่งต่างๆ ที่เราวัดนั้นอุณหภูมิมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นหน้าจอแบบ LCD นะครับ แล้วก็มีปุ่มให้กดต่างๆนะครับ ปุ่มกดขึ้นกดลงนะครับ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้าเขาเนี่ยเขาจะมีตัวปิดเลนส์ไว้นะครับ วิธีเราใช้งานเราก็เปิดออกนะครับ เปิดออกเพื่อให้ตัว เลนส์กล้องเนี่ย สามารถที่จะรับภาพได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการชี้ไปที่สิ่งที่เราต้องการจะวัดนะครับ เราก็ชี้ไปตรงจุดๆนั้นนะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงผลออกมานะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมจะวัดฝ่ามือผมนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัวภาพเนี่ยก็จะแสดงเป็นรูปฝ่ามือผมนะครับ แล้วก็จะระบุโทนสีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วโทนสีแดงๆสีเข้มๆเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิที่สูงนะครับ แล้วก็ในตัวภาพเนี่ยเราจะพบว่าเขามีตัวเลขอุณหภูมิแสดงอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการระบุได้ชัดเจนขึ้นว่าจุดไหนเนี่ยมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างลงผมจะเอามือออกนะครับเราวัดไปที่อุปกรณ์อื่นๆนะครับอย่างกรณีนี้วัดที่เสานะครับ วัดที่เสา วัดที่ผนังนะครับ โอเค หรือเดี๋ยวผมจะลองวัดไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปรากฏว่า ค่าที่เขาแสดงผลออกมาเนี่ย ก็จะระบุให้ชัดเจนเลยนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ จะมีอุณหภูมิสูงกว่าผนังนะครับ แล้วก็จะสูงกว่าพื้นนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งผมอยากจะวัดหลังคานะครับ ผมอยากจะวัดที่ตัวหลังคาอาคารนะครับ ผมก็ชี้ไปที่หลังคาได้เลยครับ ค่าก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 30 กว่าองศาเซลเซียสนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายเกือบบ่ายสองนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะดีนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยพบว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราวันนี้จะไม่ค่อยร้อนมากนะครับ ผมลองวัดสระน้ำนะครับ ตรงนี้มีสระน้ำด้วยนะครับ ผมจะลองดูว่าพื้นน้ำตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าอุณหภูมิน้ำก็จะเหลือประมาณ 26 นะครับ 26 ประมาณนี้นะครับ 26 องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาแสดงแบบ real time นะครับเราก็สามารถวัดได้ครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็เหมาะกับงานที่เราไม่ต้องการเข้าไปสัมผัสกับวัสดุนั้นๆนะครับหรือสถานที่ที่เข้าถึงได้ยากสถานที่อันตรายที่สูงมากๆอย่างเช่นหลังคาอย่างเงี้ยครับเราไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปวัดอุณหภูมินะครับเราก็ใช้เครื่อง thermoscan ตัวนี้ครับยิงไปเลยครับหรืออย่างตอนนี้สิ่งที่ผมมองว่าอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องเจอแน่ๆคือรถไฟฟ้านะครับที่มีแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างการที่วันใดวันหนึ่งเนี่ยรถไฟฟ้าอาจจะเกิดอัคคีภัยด้วย thermal runaway เนี่ย thermoscan ตัวนี้จะช่วยได้นะครับว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่ตัวนี้มันสูงหรือมันต่ำนะครับเพราะฉะนั้น ก็ท่านใดที่สนใจนะครับและอยากจะยืมเครื่องมือตัวนี้ไปใช้เนี่ยก็สามารถติดต่อประสานงานที่ศูนย์ SHE ได้นะครับในวันและเวลาราชการนะครับท่านสามารถขอยืมใช้ได้ครั้งละ3วันนะครับโดยที่เข้าไปยืมได้ทางระบบออนไลน์นะครับ ก็ทางศูนย์ SHE ก็ยินดีให้บริการทุกท่านในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเพื่อความปลอดภัยอย่างยั่งยืนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ